สิ่งที่คุณควรทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ความจริงที่สำคัญที่ต้องเข้าใจในตอนนี้ คือเรากำลังอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ฉันไม่ได้พูดถึงจุดจบของโลก หรือเปลวไฟสุริยะที่จะทำให้โลกพังทลายเป็นฝุ่น ฉันกำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเราเชื่อมต่อกับความเป็นจริงในมิติที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้ขึ้นอยู่กับเรา การเปลี่ยนแปลงมิติที่กำลังจะเกิดขึ้น มิติที่ห้าจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ มิติที่ห้าจะมีความถี่การสั่นสะเทือนสูงกว่าที่คุณคุ้นเคย คุณจะต้องก้าวขึ้นเกมของคุณ เพื่อที่จะทำงานร่วมกับมัน การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นหลุมดำ หรือภาวะเอกฐาน ซึ่งอีกด้านหนึ่งมีความเป็นจริงอีกประการหนึ่ง ความเป็นจริงใหม่มักมองไม่เห็นจากด้านนี้ แต่ถ้ามองใกล้ๆ คุณจะเห็นแสงเล็กๆ ส่องประกายอยู่ตรงกลาง แสงนี้บ่งบอกว่าคุณได้เข้าสู่อีกมิติหนึ่ง ที่เวลาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ต่างกัน และที่ซึ่งทุกอย่างมีอยู่พร้อมๆกันในทุกแง่มุม อดีต ปัจจุบัน และอนาคต นี่จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะมันหมายความว่าเรากำลังจะทำหน้าที่ในความเป็นจริงหลายอย่าง นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราในช่วงชีวิตนี้ และเราทุกคนกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกของเรา สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณตระหนักว่าคุณไม่ได้แยกจากพระเจ้า หรือจักรวาล จากนั้นคุณจะสามารถย้ายไปยังมิติอื่น โดยไม่ต้องกลัวหรือกังวล ขั้นตอนแรกสู่การตระหนักรู้นี้ คือการยอมรับตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณ และสติปัญญาของคุณ คุณต้องเรียนรู้วิธีใช้สัญชาตญาณ และรับฟังคำแนะนำจากภายในตัวคุณเอง เมื่อคุณตระหนักถึงความเป็นจริงนี้เกี่ยวกับตัวคุณแล้ว คุณสามารถเริ่มต้นพัฒนาของฝ่ายของประทานฝ่ายวิญญาณของคุณเอง ผ่านการทำสมาธิและการอธิษฐาน ของประทานนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะช่วยให้เราทุกคนได้ยินจากผู้อื่นที่ล่วงลับไปก่อนเรา และเรียนรู้จากปัญญาของพวกเขา คุณได้รับคณะชุดใหม่ ที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้ในมิติที่สูงขึ้น จิตสำนึกของคุณตอนนี้ค่อนข้างสูง เพื่อให้คุณสามารถทำงานร่วมกับผู้นำทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งก้าวหน้ากว่าที่คุณเป็นอยู่ในขณะนี้ คุณยังได้รับกลุ่มวิญญาณที่ทำงานร่วมกับคุณ และได้รับมอบหมายให้ช่วยคุณพัฒนาชีวิตในมิติที่สามของคุณ คุณจะพบว่ากลุ่มวิญญาณนี้มีประโยชน์มาก เมื่อคุณผ่านประสบการณ์ชีวิตที่อยู่ข้างหน้าคุณ มีครูหลายคนที่สนใจช่วยให้ผู้คนเรียนรู้วิธีใช้ความสามารถใหม่ของพวกเขา แต่ฉันต้องการทำโดยไม่รบกวนกระแสชีวิตของคุณ หรือละทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบประจำวันของคุณ ฉันรู้ว่าฉัน ฉันรู้ว่าถ้าฉันพยายามสอนเร็วเกินไป มันจะทำให้คุณสับสน และนำไปสู่ความยุ่งยากในภายหลัง ฉันต้องการเวลาสำหรับตัวเองในเวลานี้ อย่าพยายามเรียนรู้ทุกอย่างพร้อมกัน กระบวนทัศน์แบบเก่ามีพื้นฐานอยู่บนการแยกจากกัน เราคิดว่าเราแยกออกจากธรรมชาติ และจากกันและกัน เราเชื่อในการแข่งขันและสงคราม เป็นวิธีเดียวที่มนุษย์จะเอาชนะความท้าทายได้ เราคิดว่ามีทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ ไม่มีความเสมอภาค หรือความสามัคคีระหว่างมนุษย์ หรือระหว่างวัฒนธรรมและชาติที่แตกต่างกัน ฉันต้องการให้คุณเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีพวกเราเทียบกับพวกเขา มีเพียงเรา เราทุกคนร่วมกัน ผู้ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ผู้สร้างหลัก แหล่งพลังงาน ทุกสิ่งที่เป็นอยู่ ทุกสิ่งดำรงอยู่เป็นหนึ่งเดียว กระบวนทัศน์แบบเก่าของการแยกจากกัน และความเป็นคู่กำลังพังทลาย และมนุษยชาติกำลังเรียนรู้บทเรียนที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้ บทเรียนของการตระหนักถึงความเป็นพระเจ้าของเรา ความเชื่อมโยงกับพระผู้สร้างหลัก และทั้งหมดที่มีอยู่ นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเรา เนื่องจากทำให้เราได้เห็นว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเดียวกันได้อย่างไร และเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเดินทาง เพื่อตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของเราได้อย่างไร บทเรียนนี้มีมาหลายปีแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะมาเร็วขึ้นเมื่อเราผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ เมื่อเราเริ่มตระหนักถึงความเชื่อมโยงของเรากับทุกสิ่ง เราก็เริ่มตระหนักว่าเรามีความรับผิดชอบต่อกันและกัน และต่อทุกชีวิตบนโลก เมื่อเราย้ายจากความเป็นจริงรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเรียนรู้บทเรียนใหม่ และปรับให้เข้ากับวิธีการใหม่ เราเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้ต่างออกไป มันแตกต่างเพราะโลกเปลี่ยนไป และมนุษย์เองก็เปลี่ยนไป โลกกำลังเปลี่ยนแปลง เพราะผู้คนกำลังเรียนรู้บทเรียนใหม่ๆ เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันและการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน เผ่าพันธุ์มนุษย์มีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสองสามศตวรรษที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ได้มาถึงจุดที่ไม่สามารถดำเนินชีวิตตามกฎของตัวเองได้อีกต่อไป เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติ หากเราจะอยู่รอดเป็นเผ่าพันธุ์บนโลกใบนี้ เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังพัฒนาไปสู่สิ่งใหม่ในเวลานี้ บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา เรากำลังเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง Prime Creator และทั้งหมดที่มีอยู่ ไม่เพียงแต่โลกนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั่วทั้งจักรวาลด้วย เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก